สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนาะ มากินเกาเหลาเด้อทุกคนกับข้าวค่ำนะคะเนาะข้าวถ้วยหนึ่ง กับเกาเหลาลูกชิ้นหมูนะคะทุกคน อร่อยจัง วันนี้ก็จะมีผักบุ้งถั่วงอก แล้วก็ผักเหมือนผักคะน้า มาเด้อ แซ่บๆด้วยกัน วันนี้กินข้าวใส่ถ้วย ผักบุ้ง <coughs> ลงคอ เมนูนี้ก็แบบว่าเป็นเมนูง่ายๆ ถั่วงอก มีติดบ้านประจำเลยถั่วงอกชอบ ขาดไม่ได้เพราะว่าชอบต้มก๋วยเตี๋ยว ไม่มีผักอะไรนะวันนี้ เพราะว่าผักก็ จะใส่ไปแล้ว ใส่ไปในต้มก๋วยเตี๋ยวแล้ว ต้มก๋วย เอ้ย เกาเหลา แซ่บอย่าบอกใคร เมนูนี้ ลองทำกันดูนะคะ บางทีเราแบบ ใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะ มันก็ ข้าวของมันก็อาจจะแบบ ต้องดัดแปลงไป บางอย่าง มันก็อาจจะไม่เหมือนเต็มที่ เผ็ดดี หลายคนก็ว่ากินอะไรก็น่าอร่อยเนาะว่ะ รสชาติที่เราทำกินเองนะทุกคน มันก็อร่อยถูกปากเรา แต่ว่าสำหรับ หลายๆคนมันก็ อาจจะไม่ถูกปากเขา เพราะว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันเนาะ รสชาติมันก็ไม่เหมือนกัน บางคนชอบกินหวาน บางคนชอบกินเผ็ด แต่เราไม่ชอบกินหวานนะ แต่เราใส่ได้ เราไม่ชอบกินหวานเยอะ มันก็แซ่บอยู่เด้อ พริกป่นเอามาจากบ้าน ใกล้หมดละ เหลือนิดนึง ลูกชิ้นทำไว้ ตั้งแต่นานละ ทำใส่ตู้เย็นไว้ตั้งนานละ นี่แหละหมดแล้วชุดสุดท้าย พริกอะ มันเผ็ดแสบ ดาดปาก เห็นแบบ สีมันไม่เผ็ดนะ แต่คือแบบมันเผ็ดดาดมากเลย ตอนแรกว่าจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวแหละ ก็เลย เห็นผักมันมีหลาย ก็เลยว่า ต้มเกาเหลาดีกว่า เดี๋ยววันหลังก็ต้มก๋วยเตี๋ยว แซ่บมากทุกคน ตอนนี้ที่อังกฤษ 1 ทุ่ม 20 เผ็ดทุกคน อิ่มแล้วนะ คำสุดท้ายมันอิ่ม แล้วก็เผ็ดด้วย มันดาดขอบปากอะ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะเนาะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ